ช่องมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาแนะนำมะนาวนะคะมะนาวช่วยลดน้ำหนักได้จริงหรอ มะนาวช่วยฆ่าเชื้อได้จริงหรอฆ่าเชื้อโรคได้ไหม เรามาฟังเกี่ยวกับมะนาวกันก่อนดีกว่านะคะ มะนาวนะคะลักษณะของมะนาวนะคะก็จะเป็นไม้ทรงพุ่มนะคะสูงประมาณสองเมตรค่ะมีหนามแหลมคมอยู่ตามซอกใบนะคะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะผิวก็จะเรียบนะคะตามรูปนี้เลยนะคะวิดีโอนี้ก็เป็นของบ้านแอดมินเองนะคะปลูกเองนะคะเราจะปลูกในล้อยางแบบนี้เลยนะคะงามมากๆเลยค่ะลำต้นของมะนาวนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ต้นนี่ปลูกมาหลายปีแล้วต้นก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ มะนาวนะคะเป็นพืชที่มีวิตามินซีค่อนข้างสูงมากนะคะแล้วก็มีกรดมากมายเลยนะคะช่วยสลายไขมันได้พร้อมทั้งปริมาณที่ไฟเบอร์สูงมากๆนะคะทำให้ร่างกายต้องการอาหารน้อยลงค่ะอิ่มไวขึ้นด้วยนะคะนี่เป็นดอกของมะนาวนะคะทุกคน มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ นี่นะคะแอดมินก็จะถ่ายให้ดูกันชัดๆนะคะดอกของมะนาวนะคะ พอจากดอกนะคะก็จะสามารถที่จะติดเป็นผลได้เลยนะคะ เป็นผลเล็กๆค่ะค่ะทุกคน ผลนี้นะคะที่จะมีรสชาติที่ค่อนข้างเปรี้ยวจัดเลยนะคะเป็นที่นิยมที่จะนำมาปรุงเป็นอาหารหรือว่าบางท่านนะคะก็ทำเป็นน้ำดื่มมะนาวนะคะน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้ง ก็ช่วยให้ชุ่มคอได้ดีนะคะแล้วก็เป็นที่นิยมมากด้วยนะคะ สรรพคุณของมะนาวนะคะมะนาวมีสรรพคุณมากมายเลยนะคะในที่นี้แอดมินก็จะมาแนะนำสรรพคุณของมะนาวเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ มะนาวช่วยลดอาการของแก้อาเจียนเป็นลมวิงเวียนศีรษะได้นะคะหรือบางท่านอาจจะใช้เป็นยาแก้ไข้ก็ได้นะคะ การที่จะใช้มะนาวมาเป็นยาแก้ไข้นะคะก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะด้วยการนำใบของมะนาวนะคะมาหั่นฝอยและชงในน้ำเดือดนะคะชงเป็นชาดื่มนะคะใช้อมหรือว่ากลั้วคอก็ได้นะคะเพื่อฆ่าเชื้อโรคในลำคอของเราได้นะคะ มะนาวมีวิตามินซีสูงนะคะช่วยลดอาการที่เลือดออกตามไรฟันเราก็สามารถที่จะดื่มน้ำมะนาวนี้นะคะเพื่อช่วยลดอาการของเลือดออกตามไรฟันได้เช่นกันนะคะทั้งนี้นะคะมะนาวยังมีประโยชน์อีกมากมายนะคะอาทิเช่นบรรเทาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะบำรุงโลหิตค่ะรักษานิ่วนะคะแก้ตกฤดูขาวนะคะ แล้วก็อาการผิดสำแดงค่ะเป็นต้นนะคะทุกคน ประโยชน์ของมะนาวนะคะมีมากมายเลยนะคะ ทั้งบำรุงผิวพรรณให้ผ่องใสนะคะบำรุงสายตาด้วยนะคะการดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้เปล่งปลั่งสดใสยิ่งขึ้นนะคะ มะนาวนะคะ จะมีทั้งประโยชน์และมีโทษนะคะทุกๆคน ไว้คลิปต่อๆไปนะคะแอดมินจะมาแนะนำการใช้อย่างถูกวิธีและประโยชน์ของมะนาวให้มากกว่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ